สี่ สาม สองคิวครับ ใครดีต่อหลุดนะ แล้วก็ต่อลูกค้า คอยนับเวลาพี่ด้วยนะครับ ต่อลูกค้านะสิบเอา
เอ็น พี น้ำแข็งออนไลน์บริการรูปแบบใหม่ให้คุณมีน้ำแข็งใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สองเข้าหน้าครับ สวัสดีครับ อันเดอร์อย่าเพิ่งเอาลง
สวัสดีครับ Top News ที
นะครับ
วีนะครับวันนี้มาเจอกันวันแรกประเดิมรายการแรกข่าวมีคมรายงานตัวครับ
เอาให้ถึงสวัสดีก่อนค่อยเอาลง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับดิฉันตอนรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ค่ะ
สันติสุขมโรงศรีครับวันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อยากจะพูดกับท่านผู้ชมคำแรกนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai
บรรดาคลิป ต่างๆนานาที่นายธนาธรพูดโจมตี
วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ก็ร่วมแสดงความยินดีกับ
แล้วก็พาดพิงไปถึงสถาบันด้วย เรื่องวัคซีนวัคซีนเนี่ย
Top News ที
ล่าสุดศาลอาญานะครับสั่ง
วี ที่ได้ปฐมฤกษ์ออกอากาศแล้วนะครับ
ระงับ เรียบร้อยเพราะอะไร แล้วก็ปฏิกิริยาหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้าง
ติดตามชมร่วมกัน เดี๋ยวเราก็คงจะ ได้ติดตามกระแสว่ามันจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ Top News ที วี ได้ออกอากาศไปแล้ว
โครงสร้างหลักของผิวหนังและกระดูกโครงสร้างเหล่านี้จะค่อยๆเสื่อมสลายเองตามอายุคอลลาเจนจากปลาสกัด
โฆษณาเป็นยังไง พิธีกรเป็นยังไง ท่านผู้ชมเป็นยังไงแต่ดูแล้วนี่โฆษณาก็เยอะนะครับขอแสดงความยินดีกับ Top News ที
ร้อยเปอร์เซ็นต์รับศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าเก้า เก้าหรือแอดไลน์
วีด้วย
แอทคอลลาเฮล
เดี๋ยวเราไปติดตามชมร่วมกันว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงใน ข่าวมีคมของคุณสันติสุขมาโรงศรีครับ
พันห้าร้อยคน เจ็ดสิบห้าเค
กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ
นะครับผมก็จะว่าในจำนวนนี้น่าจะมาจากต่างประเทศมีจำนวนไม่น้อยเพราะตอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าข่าวเข้มสวัสดีครับคุณธีระครับผม
ครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะสบายดีฮะ
สบายดีครับ
ไปตกระกำลำบากที่ไหนมาเนี่ย
ก็พอสมควรเลยฮะเล่าไม่ได้ฮะเล่าแล้วน้ำตาไหลฮะ โอ้โหตั้งแต่นู่นนะ
ฮะ
วันที่เท่าไหร่นะเออสิบ สิบสามพฤศจิกา
สิบสองสิบสองสิบสามประมาณเนี้ยอืม
สิบสอง สิบสามวันศุกร์ที่สิบสามพฤศจิกายนวันสุดท้ายที่ได้ทำงาน
ใช่ ใช่
หลังจากนั้นทีมงานเขาก็นับให้นะ
เหรอ
หยุดไปเจ็ดสิบเก้าวัน
เรามาดูจำนวนคนดูในช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงเวลาที่คุณกนกและคุณธีระมาดำเนินรายการเนี่ย มีคนดูขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนครับ ครับถ้าเรามาดูในขณะนี้นะครับผู้ติดตามใน Facebook ของ Top News ที วี เนี่ย มีถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของท็อปข่าวเที่ยงตรงนะคะเมื่อสักครู่ ท้าย headline เหมือนจะเป็นรายการของกระทรวงพมเลย
ปิดท้ายด้วยชื่อคุณจุติไกรฤกษ์
แต่ เยอะเกิน
นี่คุณจุติมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ฉันเกรงใจ ฉันเกรงใจเทพไทยมาก อัญชลีไพรีรักค่ะ
ครับพี่เทียนมุตตามระครับ
เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ครับ
เที่ยงตรงจนถึงบ่ายสองโมง เที่ยงตรงคงมั่นกลับมาอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้อ่านข่าวมาสี่เดือนเหมือนสี่ปีเลยนะ
ครับ
จริง
คนดูทางบ้านหลายคนบอกจะลงแดงอยู่แล้วตอนนี้
แต่ฉันน่ะต้องโบท็อก
พี่อย่าไปบอกความจริงเขาสิ
เราไม่เคยแล้วคราวนี้ฉันคงจะต้องแบบเพราะฉันไม่รู้จะกินอาหารอะไรที่มันจะทำให้เต่งตึงไปตั้งแต่ ข้างล่างยันแบบข้างบนเลยอะ
ออกกำลังกายโยคะไงพี่ปองประจำอยู่แล้ว
รับประทานอาหารรับประทานผักสดผลไม้นอนให้เป็นเวลาแปดชั่วโมงแล้วก็พี่อัญชลีกับพี่วิทยเยนเนี่ยแหละค่ะคือตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยคือสถานีเนี่ยตอนนี้เขาแข่งกันว่าใครจะมียอดคนดูมากกว่ากันใน
ครับ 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 โดยเฉพาะ Facebook มันเห็นกันสดๆเลยนะครับ
เออมันเห็นกันสดๆเลยฉันว่าก็มีทั้งแบบว่าทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นนะมารวมกันว่าเอ้ยมัน
แล้วคนที่ดูนี่ก็มีทั้งรักทั้งชังนะคนที่มาดูเนี่ย
เออ วันแรกวันแรกจะยังไงวะ วันแรกจะเป็นอย่างไร
คราวนี้เรามาดูจำนวนคนดูไลฟ์สดนะครับ ดูของช่อง Top News ที วี ช่วงคุณอัญชลีคุณวิชเยนนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน เมื่อเทียบกับสถานีโทรทัศน์ Nation ที วี ซึ่งมีรายงานข่าวในช่วงเดียวกันครับ มีผู้ชมสดอยู่เพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ คนแค่นั้นเองครับ
เออเออใช่สวัสดีตะวัน
คราวนี้เราลองมาดู ยอดผู้ชมทาง YouTube นะครับ
พี่ ตะวันรุ่งนะเขามาทำงานตั้งแต่ตะวันค่ำนะ
ในช่วงสุดท้ายของรายการคุณอัญชลีเนี่ย
จนถึงตะวันตกเลย
คือตอนเช้าชื่อตะวันรุ่งตอนเย็นชื่อตะวันตก
มีผู้ชมใน YouTube
เมื่อกี้ถามก่อนเข้ารายการ
ถึง สองหมื่นแปดพัน
บอกว่ารู้
กว่าคน แสดงให้เห็นได้
ค่ะ
มาตั้งแต่ตีสี่
ชัดเจนเลยครับว่า
แล้วมาทำ
ผู้ชมที่ติดตามชมช่อง
ค่ะ
Top News ที วี เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีจำนวนมากจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยผมรับชมรายการของช่อง
อ๋อ
Top News ที วี ผ่านทาง YouTube ช่อง Top News ที วี ในกล่อง True มันไม่มีครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่า ในตอนบ่ายนี้เนี่ย ผมก็จะเข้าไปที่ สาม บี บี เพื่อจะขอเปลี่ยนกล่อง สาม บี บี มาใช้แทน True เพราะว่ามันจะสะดวกในการรับชมครับ ไม่ต้องง้ออีกแล้ว เรามีทางเลือกมากมายที่จะเลือกดูได้ เจ็ดสิบเจ็ด Top News โอเค เออ เห็นเป็น Top News ที วี เลย ได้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  ชัดเจน โอเค ขอบคุณมากครับ สุดท้ายก็เป็นบรรยากาศการรับชมในสถานที่ต่างๆนะครับ ทุกคนมีความสุขครับวันนี้เป็นวันแรกวันปฐมฤกษ์ของช่อง Top News ที วี ก็ได้ชมสมใจที่รอคอยกันมาเป็นระยะยาวนานถึง สอง เดือนกว่านะ ผมเชื่อว่านี่คือความสุขเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการรับชมช่องข่าว ซึ่งรับชมได้ทั่วไปครับ เหมือนกับที่สถานีได้โปรโมทไว้ว่าเราอยู่รอบตัวคุณ มันอยู่รอบตัวเราจริงๆครับ สามารถดูได้ในทุกๆที่ทุกๆอุปกรณ์ทุกๆแพลตฟอร์ม Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ